เราก็มาตะวันเตรียมสถานที่จุดพลุกัน นี้เพื่อความสวยงามของแสงสีเสียง เราก็ปีนขึ้นต้นไม้ไปติดตั้งกันเลยครับ บรรยากาศยามเย็นก็ค่อยยังชั่วหน่อย แดดไม่ร้อน แต่เมื่อตอนบ่ายก็มีฝนตกลงมาเยอะเหมือนกัน ทางวัดก็ได้จำลองสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ เอามาไว้ที่นี่เลยสระลงเรือ เราก็ต้องเร่งติดตั้งพลุก่อนที่จะมืดกัน ทีมงานเราก็ขมักเขม้นกัน ก้อนใหญ่กันเลยครับนี่ เราก็เริ่มต่อสายไฟ อันนี้เป็นพลุเอฟเฟกต์ขึ้นนั่งร้าน นี่ดูบรรยากาศยามเย็นกัน แสงไฟยังไม่มี นี่หัวหน้างานเราครับ
แสงไฟมาแล้ว
ตะวันใกล้หลับขอบฟ้าเราก็จะได้เห็นแสงสีสวยงามเริ่มเปิด
ได้ไหมเนี่ยได้ไหม
อันนี้เราก็เริ่มเอาเอฟเฟกต์ลงไปกลางน้ำ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์น้ำพุประกายทองครับ ขึ้นกลางน้ำเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี้อีกหนึ่งทีมงาน ใกล้มืดแล้วเราก็ยังต่อกันไม่เสร็จครับ วันนี้เป็นงานใหญ่อะ ก็ติดตั้งเอฟเฟกต์เยอะหน่อย อันนี้เราติดตั้งตรงเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่กลางน้ำนะครับ นี่ครับเรือสุวรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สวยงามมากเขาติดตั้งแสงสีได้อลังการ นี่ครับวัดสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี สวยงามอลังการสุดๆไปเลยวันนี้ ผู้คนก็เริ่มหน้าแน่น บางคนก็มาลอยกระทงกันแต่วันเลย นี่แต่ยังเข้าด้านในไม่ได้ครับ ก็ลอยชายๆกันไปก่อน บรรยากาศยามค่ำคืนก็เริ่มคึกคักกันขึ้นมาเลย นี่ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ กระทง เราก็ติดตั้งใกล้จะเสร็จกันแล้วครับ ตอนนี้ นี่เราติดตั้งผุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเดินชมกระทง กระทงนี้เขาทำมือทั้งนั้นเลย ฝีมือแม่ค้าสวยงามมาก ใครที่ไม่มีเวลาทำก็มาซื้อเอาไปลอยกัน นี่เราขายหน้าวัด ไม่แพงครับ ไม่แพงขายไม่แพง ถูแต่ละร้านละร้านครับ สวยงามจริงๆ งานที่นี้เขาจัดเป็นประจำทุกปี แล้วก็จัดยิ่งใหญ่ทุกปีเหมือนกันครับ มีการแสดงหลากหลาย ผู้คนจากละแวกใกล้เคียงทั้งอำเภอบ่อพลอย หนองปือพนมทวนเหล่าฟั่น ห้วยกระเจ้าก็ เขตใกล้เคียงก็จะมารวมตัวกัน ที่นี่ส่วนใหญ่เลย เขาก็มีการแสดง ให้ชม โอ้ ผู้คนเยอะมากเลยครับ ดูที่ลังไล่กันมา เต็มวัดเลยครับ ทางวัดเขาก็มีกระทง จัดค่าย ก็เป็นการทำบุญไปด้วยครับ ซื้อกระทงที่วัด นี่บรรยากาศภายในงาน วัดเขาฟางฟาง ด้านนี้เขาก็มีตักไข่หันซ่าพาโชค มีรางวัลใหญ่ๆ นี่โซนด้านนี้เป็นโซนขายสินค้าด้านใน เราไม่เดินเข้าไปเพราะคนเยอะมากครับ แล้วก็มีการ ลอยกระทงโคม สวยงาม ได้เวลาเปิดงานแล้วครับ
มือจุดมือจุดคืนนี้แน่
ขณะนี้นะคะได้ เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานประเพณีสืบสานงานลอยกระทงวัดสระลงเรือประจำปี 2567 ณ บัดนี้ค่ะ วันนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการอย่างแรงนะคะพลุอลังการนะคะ ในขณะนี้ก็ได้เปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพลุที่สวยงามในวันนี้ค่ะ
จุดพลุเสร็จเขาก็เปิดให้ผู้คนเดินบนสะพาน ไปลอยกระทงกลางน้ำกัน นี่ผู้คนก็เบียดเสียดแย่งกันไปเลยครับ เต็มสะพานเลยครับนี่ สุขสั้นวันลอยกระทงกันครับ เราก็มาถ่ายบริเวณรอบนอกให้ชม เราก็อยากให้พี่น้องชาวไทย ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีไทย ประเพณีอันสวยงาม ประเพณีลอยกระทง ให้สืบทอดต่อไปถึงยัน รุ่นลูกรุ่นหลาน สืบต่อไปให้ยาวนานนะครับพี่น้อง